คุณไหมคะที่ยังไม่เข้าใจโครงสร้างของหน้าเว็บไซต์ว่าแต่ละส่วนเรียกว่าอะไร สำหรับคลิปนี้นะคะ Pew มีสองข้อที่จะมาแบ่งปันให้ เข้าใจแต่ละส่วนนะคะเพราะว่าเป็นสองข้อพื้นฐานมากที่เราต้องรู้ก่อนที่เราจะสร้างเว็บไซต์ ไม่ว่าเว็บไซต์นั้นจะมาจากการใช้เครื่องมือที่เราสามารถทำเองได้ด้วยทำด้วยตัวเองได้
หรือว่าเราจะจ้างให้ทีมพัฒนาเป็นคนทำนะคะ อย่างน้อยแน่ๆคุณต้องรู้สองข้อนี้ เพราะว่าเป็นพื้นฐานมาก ที่จะไปต่อยอด ทำเว็บไซต์ได้ดีแบบมืออาชีพเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูคลิปกันได้เลยนะคะ สร้างเว็บไซต์เป็นสไตล์ของตัวเองนะคะ ก็รู้แค่สองข้อนี้ฮะเราก็สามารถที่จะออกแบบ เว็บไซต์ของเราในแบบสไตล์ของเราได้แล้วนะคะก็เริ่มจาก ออกแบบโครงสร้างของเว็บไซต์ หรือที่เรียกกันว่า website structure นะคะก็ส่วนนี้จะเกี่ยวกับ ในเว็บไซต์เรามี หน้าอะไรบ้าง แต่ละแต่ละหน้าเชื่อมโยงกันยังไง มีหน้าที่ทำอะไรนะคะ ส่วนข้อสองก็จะเป็นการจัดวาง layout ภายในเว็บนะคะ เดี๋ยวเรามา แยกย่อยแต่ละข้อนะคะ ส่วนข้อหนึ่งนะคะ ออกแบบโครงสร้างของเว็บไซต์ก็มองง่ายๆเป็น sitemap นะคะ Sitemap ก็เป็นเป็นผังของเว็บนะคะ ในหนึ่งเว็บก็จะประกอบไปด้วยหน้าโฮมเพจนะคะ แล้วก็หน้าสินค้า หน้าเกี่ยวกับเรา หน้าติดต่อเรา แล้วก็บทความนะคะ ส่วนข้อสองนะคะ เมื่อเราได้โครงสร้าง ว่าเว็บไซต์เรามีหน้าอะไรบ้าง แล้วก็ มา จัดวาง layout นะคะ ก็การจัดวาง layout ก็เป็นการ จัดองค์ประกอบต่างๆ ภายในเว็บนะคะ ก็อย่างเช่น ที่เราเรียกกันว่าเป็นตัว Master Template นะคะ เป็นส่วนที่สามารถเอามาใช้ร่วมกัน ใช้ด้วยกันได้ทั้งเว็บนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งส่วนหัวหรือที่เรียกว่า header นะคะ ส่วนหัวที่เรียกว่า header ก็จะประกอบไปด้วยโลโก้ แล้วก็ชื่อเว็บ แล้วก็เมนูนะคะ ส่วนข้อสองก็คือเนื้อหาหลักหรือเรียกว่า main content ก็จะประกอบไปด้วย อ่า section ที่หนึ่งให้แสดงอะไร section ที่สองให้แสดงอะไร section ที่สามให้แสดงอะไรภายในแต่ละหน้าของเรานะคะ ส่วนที่สามก็เรียกว่าเป็นส่วนท้ายหรือหรือที่เรียกว่า footer footer โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะประกอบไปด้วยลิงก์การติดต่ออีเมลเบอร์โทรอะไรพวกนี้นะคะ ส่วนลิงก์ทางสังคมอย่างลิงก์ ที่เราใช้ทำการตลาด ก็อย่างเช่น อ่าคลิกลิงก์นี้คลิกลิงก์นี้นะไป Facebook คลิกลิงก์นี้นะไป TikTok คลิกลิงก์นี้นะไป ไลน์ คลิกลิงก์นี้คลิกลิงก์นี้นะไป YouTube แล้วก็จะมีลิงก์ของการกำหนดเงื่อนไขต่างๆ ภายในเว็บไซต์ของเรานะคะแล้วก็หรือว่าข้อมูลอื่นๆที่ มีความสำคัญเกี่ยวข้องกับเว็บไซต์ของเรา แล้วก็สามารถปรับแต่ง adapt ได้ภายในส่วนของ footer นะคะ
หากเพื่อนๆคิดว่า คลิปนี้มีประโยชน์ก็เมนบอกพี่ด้วยนะคะ หรือว่าคิดเห็นต่างยังไงก็เมนได้เลยนะคะจัดเต็มเลยครับ เจอกันคลิปหน้านะคะ